วัดพระประโทนเจดีย์วรวิหาร เป็นวัดที่มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน และสำคัญมากต่อจังหวัดนครปฐม โดยเฉพาะในยุคทวารวดีค่ะ ประวัติโดยสังเขป ยุคทวารวดี ศูนย์กลางศรัทธา พระประโทนเจดีย์สันนิษฐานว่าถูกสร้างขึ้นในสมัยทวารวดี ราว 1,500 ปีมาแล้ว และเป็นหนึ่งในเจดีย์ที่สำคัญที่สุดที่แสดงถึงความเป็นศูนย์กลางแห่งอาณาจักรทวารวดีในอดีต รูปแบบเจดีย์ดั้งเดิม รูปแบบดั้งเดิมขององค์พระประโทนเจดีย์เป็นทรงโอคว่ำคล้ายรูปบาทคว่ำซึ่งเป็นรูปแบบศิลปะของทวารวดี การค้นพบโบราณวัตถุ มีการขุดพบโบราณวัตถุสำคัญจำนวนมากที่วัดแห่งนี้ เช่น พระพุทธรูปเศียรพระพุทธรูปปูนปั้น และที่สำคัญที่สุดคือ โลหะสำริดรูปพญาครุฑเหยียบนาค ซึ่งต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงใช้เป็นเครื่องหมายราชการของพระองค์ ตำนานที่เกี่ยวข้อง วัดพระประโทนเจดีย์มีความเกี่ยวข้องกับตำนานพื้นบ้านที่เล่าขานกันมา คู่กับองค์พระปฐมเจดีย์คือ ตำนานพระยากง พระยาพาน ซึ่งเป็นเรื่องราวของ พระยาพานได้ทำปิตุฆาตฆ่าพระยากง พระราชบิดา และยายหอมผู้เลี้ยงดู เมื่อความจริงปรากฏ พระยาพานทรงสำนึกบาป จึงได้สร้างเจดีย์สององค์เพื่อไถ่บาป คือ พระปฐมเจดีย์สร้างเพื่อไถ่บาปที่ฆ่าพระราชบิดา พระประโทนเจดีย์สร้างเพื่อไถ่บาปที่ฆ่ายายหอม คำว่าประโทน สันนิษฐานว่ามีความหมายเกี่ยวข้องกับการไถ่บาป หรือการประทุษร้าย ความสำคัญในปัจจุบัน พระอารามหลวง ปัจจุบันวัดพระประโทนเจดีย์วรวิหาร ได้รับการยกฐานะเป็น พระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร สิ่งที่ควรไปสักการะ นอกจากองค์พระประโทนเจดีย์แล้ว ยังมีหลวงพ่อโต พระองค์ใหญ่ในพระวิหาร ที่พุทธศาสนิกชนนิยมไปกราบไหว้ด้วยค่ะ เกี่ยวกับพระปฐมเจดีย์นั้น ตำนานที่เป็นที่รู้จักและเล่าขาน สืบต่อกันมาอย่างแพร่หลาย คือตำนาน เรื่องพญากง พญาพานและยายหอม ซึ่งเป็นเรื่องราวที่อธิบายถึงปฐมเหตุของการสร้างพระปฐมเจดีย์และพระประโทนเจดีย์ในจังหวัดนครปฐม ตำนานพญากง พญาพานและยายหอม ตำนานนี้มีเนื้อหาสรุปได้ ดังนี้ มีกษัตริย์องค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า พญากง ครองเมืองนครชัยศรี หรือเมืองกาญจนบุรี พระมเหสีทรงให้กำเนิดพระโอรสโหรหลวง ได้ทำนายว่าพระโอรสองนี้เป็นผู้มีบุญมาก แต่จะมีกรรมคือจะได้ทำปิตุฆาตฆ่าพ่อ พญากง ทรงตกพระทัยและกลัวคำทำนาย จึงมีรับสั่งให้นำพระโอรสไปฆ่าทิ้งเสีย แต่ข้าราชบุรุษสงสาร จึงนำพระโอรสไปทิ้งไว้ในป่าไผ่ ณ ไร่ของยายหอม ยายหอมได้พบพระโอรสจึงเก็บมาเลี้ยงดูด้วยความเมตตา และมอบให้เจ้าเมืองราชบุรีนำไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม โดยตั้งชื่อว่าพญาพาน เมื่อพญาพานเติบโตขึ้นได้เป็นกษัตริย์ที่เก่งกล้าสามารถ วันหนึ่งได้ยกทัพมาทำสงครามกับเมืองนครชัยศรีของพญากง พญากงและพญาพานได้ทำยุทธหัตถีกัน และพญาพานสามารถสังหารพญากง พระบิดาของตนได้สำเร็จ หลังจากสังหารพญากง แล้วพญาพานเข้ายึดเมือง และได้พบนางมเหสีของพญากง พระมารดาของตน ด้วยเหตุการณ์ปาฏิหาริย์บางอย่าง เช่น เทวดาแปลงกายเป็นแมวขวางประตู หรือน้ำนมซึม ออกจากพระถันทำให้พญาพานรู้ความจริงว่ากษัตริย์ที่ตนสังหารไปคือพระบิดาของตนเอง พญาพานเสียใจอย่างยิ่งที่ได้ทำปิตุฆาต และยิ่งโกรธเคืองยายหอมที่ปกปิดความจริงไม่ยอมบอก จึงมีคำสั่งให้ประหารชีวิตยายหอมด้วย พญาพานเรียกคณะพระสงฆ์มาปรึกษาเพื่อหาทางล้างบาปที่ตนได้กระทำปิตุฆาตและสังหารยายหอม พระอรหันต์จึงถวายพระพรให้สร้างพระเจดีย์ใหญ่เพื่อไถ่บาป สั่งให้สร้างเจดีย์องค์ใหญ่สูง ชั่วนกเขาเหิน ณ สถานที่ที่ทำยุทธหัตถีกับพระบิดา เพื่อเป็นการล้างบาปปิตุฆาต ปัจจุบันคือ องค์พระปฐมเจดีย์ พระปฐมเจดีย์ และสร้างเจดีย์อีกองค์ ณ ที่ประหารยายหอม เพื่อเป็นการล้างบาปที่ฆ่ายายหอม ปัจจุบันคือ พระปฐมเจดีย์ ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์เพิ่มเติม นอกจากตำนานพื้นบ้านแล้ว ในทางประวัติศาสตร์และโบราณคดี เชื่อว่า พระปฐมเจดีย์เป็นเจดีย์เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย มีการสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัย พระเจ้าอโศกมหาราชแห่งอินเดีย ได้ส่งพระสมณทูตมาเผยแผ่ พระพุทธศาสนา ณ ดินแดนสุวรรณภูมิ ในราวพุทธศตวรรษที่ 3-4 ซึ่งเป็นยุคแรกเริ่มของพระพุทธศาสนาในดินแดนนี้ องค์พระปฐมเจดีย์ที่เห็นในปัจจุบันนี้ เป็นองค์ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ทรงให้สร้างครอบองค์เจดีย์เดิม ซึ่งเป็นเจดีย์ทรงโอคว่ำแบบลังกาไว้ เพื่อให้มีความสง่างามและเป็นศูนย์กลางทางศาสนาที่สำคัญ